สวัสดีเพื่อนๆชาวเลิฟการ์ตูนทุกคนเลยนะฮะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการ์ตูนเรื่องโดเรมอนภาคล่าสุดนะฮะที่เป็น The Movie สองพันยี่สิบ นะฮะ ซึ่งชื่อตอนจะมีชื่อว่าไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะนะฮะ ก็หลายๆคนนะฮะคงจะทราบดีว่าภาคแรกเนี่ยก็คือภาคเมื่อตั้งแต่ปี สองพันหก นะฮะจะมีชื่อตอนว่า ไดโนเสาร์ของโนบิตะนะฮะ ถ้าถามว่าไดโนเสาร์ของโนบิตะกับภาคล่าสุดที่เป็นชื่อว่าไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะมันเกี่ยวข้องกันยังไง อันนี้ก็คือสามารถบอกได้เลยนะฮะว่า แทบจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะฮะ เพราะว่าสองภาคนี้ อ่าต้องบอกว่า ภาคล่าสุดเนี่ยแทบจะไม่ได้พูดถึงอะไรเกี่ยวกับไดโนเสาร์ของโนบิตะภาคก่อนเลยตั้งแต่ปี สองพันหก นะฮะ มันก็จะมีบ้างปะปายนะฮะที่จะพูดถึงแต่ก็ค่อนข้างน้อยมากๆนะฮะ ก็ ถ้าทางเนื้อเรื่องเนี่ยเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันพูดเกี่ยวกับอะไรบ้างก็ต้องไปติดตามชมกันในโรงภาพยนตร์กันนะฮะ แต่ถ้าถามว่าจะเจอพิสเกะหรือเปล่า อันเนี้ยได้เจอแน่นอนฮะ แต่จะเจอมากหรือเจอน้อยก็ต้องติดตามในโรงภาพยนตร์กันนะฮะ ซึ่ง ไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะเนี่ยมันจะมีความแปลกใหม่ตรง ซี จี ของไดโนเสาร์ที่มันมีความแปลกใหม่ และมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะฮะ ซึ่งปกติแล้วอ่าโดเรมอนเนี่ยมันจะเป็นลายการ์ตูนวาดใช่ไหมฮะ ซึ่งจะเป็นแบบขีดดำๆนะฮะ แต่ว่าภาคนี้ ไดโนเสาร์เนี่ยมันจะมีความเสมือนจริงมากยิ่งขึ้น ก็คือใช้ระบบแบบว่า สามจี นะฮะ มาผสมผสานนะฮะ ในรูปแบบเดิมให้มันน่าติดตามมากยิ่งขึ้นนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับว่าอันนี้มันจะดูสมจริงมากแค่ไหนก็ต้องไปติดตามชมกันเอาเองนะฮะ ถ้าพูดถึงความคาดหวังโดเรมอนภาคล่าสุดนี้นะฮะ ความคาดหวังแรกเลยก็คือแน่นอนต้องเรื่องผจญภัยเนี่ยต้องคาดหวังแน่ๆ ซึ่งการผจญภัยถามว่าสนุกไหมภาคนี้ก็โอเคฮะผจญภัยแน่นอนฮะก็คือน่าติดตามมากๆ แล้วก็มีฉากที่ลุ้นระทึกค่อนข้างหลายฉากมากๆนะฮะ ที่จะเป็นฉากหนีไดโนเสาร์เอ่ยหนี เหล่าร้ายเอ่ยก็ต้องต้องเข้าไปดูนะฮะมันก็น่าลุ้นแทบทุกฉากกันนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความประทับใจแน่นอนฮะความเป็นมิตรภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นกับผองเพื่อนของโนบิตะไม่ว่าจะเป็นโดเรมอนนะฮะชิซุกะซึเนโอะไจแอนแล้วก็ขาดไม่ได้เลยความผูกพันของโนบิตะกับไดโนเสาร์ที่ชื่อว่ากิลกับมิวนะฮะอันเนี้ยสามารถเรียกน้ำตาเพื่อนๆหลายคนได้เลยนะฮะบอกเลยว่าค่อนข้างซึ้งซึ่งความซาบซึ้งเนี่ยไม่แตกต่างจากภาคแรกเลยนะฮะ ก็คือบอกไปข้างต้นไปแล้วว่า มันต้องมีการจากลาอยู่แล้วฮะเพราะว่าตามหลักทฤษฎีเนี่ย ไดโนเสาร์อ่ะมันไม่สามารถอยู่ร่วมกันกับในโลกปัจจุบันได้นะฮะ ซึ่งโนบิตะเนี่ยก็ต้องพากิลกับมิวซึ่งเป็นไดโนเสาร์สายพันธุ์ใหม่เนี่ยไปส่งที่อีกโลกหนึ่งก็คือจะเป็น ยุคดั้งเดิมเมื่อ หกพัน ล้านปีก่อนนะฮะซึ่งเป็น ยุคซีเคเชียสนะฮะก็ต้องคอยติดตามชมกันนะฮะว่าในยุคนั้นเนี่ยโนบิตะจะไปส่งกิลกับมิวได้สำเร็จหรือเปล่านะฮะ แล้วก็ในเรื่องของเหล่าร้าย บอกว่ามีพลิกโผแน่นอนนะเพื่อนๆ เหล่าร้ายอาจจะไม่ได้เป็นเหล่าร้ายอย่างที่เพื่อนๆคิดในตัวอย่างก็ได้ พวกโนบิตะหรือโดเรมอนอาจจะเป็นเหล่าร้ายซะเองก็ได้นะฮะอันเนี้ย มันก็มีความพลิกโผอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆอันนี้มันก็น่าว้าวอยู่เหมือนกันนะก็ แต่พอเข้าไปดูแล้วเนี่ยมันก็สามารถจับทางถูกได้อยู่แล้วว่าโนบิตะหรืออีกฝั่งหนึ่งอ่ะใครเป็นผู้ร้ายกันแน่นะฮะมันก็ต้องคอยเข้าไปติดตามชมกันนะฮะ เออแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆมีฉากที่ ชิซุกะบอกรักโนบิตะด้วยนะเออ อันนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับ ภาคล่าสุดที่กำลังจะฉายในไทยด้วยนะฮะซึ่งเป็นเป็นภาคต่อเหมือนกันนะฮะซึ่งโดเรมอนภาคดังกล่าวนี้นะฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะมีชื่อว่าโดเรมอน Stand by Me True หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะฮะก็คือโดเรมอนเพื่อนกันตลอดไปภาคสองนั่นเองนะฮะซึ่งภาคนี้เนี่ยมันก็จะมีเนื้อหาประมาณว่า โนบิตะในโลกอนาคตเนี่ยกำลังหนีงานแต่งงานของชิซุกะนั่นเองนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ที่จะรอชมอยู่นะฮะก็มันจะมีกำหนดฉายในไทยนะฮะเป็นวันที่สิบสามเมษายนปีหน้านะฮะก็สามารถรอดูกันได้เลยนะฮะแต่ถ้าย้อนกลับมาในเรื่องของภาคนี้ถ้าให้คิดเป็นคะแนนสำหรับตัวผมเองนะฮะให้ ถ้าคะแนนเต็มสิบก็คือผมให้สิบไปเลยฮะเพราะว่าความคาดหวังที่ไปดูเนี่ยคือความซาบซึ้งนะฮะมันก็มีแน่นอนนะฮะความซาบซึ้งความผูกพันความผจญภัยมีผมว่าครบนะฮะแล้วยิ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะของภาคนี้เนี่ยก็คือมันชื่อว่า Birthday นะฮะ อยากบอกว่าคนร้องเนี่ยร้องได้ดีมากนะฮะแล้วส่งเขาเรียกว่า ส่งอารมณ์เพลงนะฮะส่งอารมณ์เพลงได้ค่อนข้างดีนะฮะก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบโดเรมอนอยู่แล้วนะฮะก็สามารถเข้าไปชมได้ในโรงภาพยนตร์นะฮะตอนนี้ก็ยังมีฉายอยู่นะฮะทั่วประเทศเลยนะฮะหรือไม่ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูก็อยากให้เปิดใจลองเข้าไปดูกันนะฮะเป็นภาพยนตร์ที่ อ่าดีมากๆอีกหนึ่งเรื่องนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งภาค The Movie ด้วยแล้วก็ภาคนี้อ่ามีข่าวมาว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องที่มีการเปิดตัวนะฮะสูงสุดในประเทศไทยด้วยคือห้าล้านบาทไปแล้วฮะตอนนี้ก็คือโดเรมอนตอนนี้มี อ่ายอดคนดูเนี่ยห้าล้านบาทแล้วนะฮะก็ดีใจกับ อ่าโดเรมอนภาคนี้ด้วยนะฮะ ถ้ายังไงเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับช่องเลิฟการ์ตูนนะฮะหรือเพื่อนคนไหนชอบแนวการ์ตูนแปลงร่างเข้าไปที่เพจคนรักการ์ตูนแปลงร่างได้นะฮะเข้าไปกดถูกใจกดไลค์กันได้นะฮะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ